โรงเรียนบ้านโพนทา เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งหมด ห้าสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน บริหารงานโดย นางกรกมลวรรณ อินงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนทา
องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครู ตัวแทนนักเรียน เพื่อกำหนดเป้าหมายมาตรฐานการศึกษา วิสัยทัศน์ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ เป้าประสงค์ของสถานศึกษา รวบรวมข้อมูล ดำเนินการจัดทำมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพ และแผนปฏิบัติการประจำปี เสนอต่อที่ประชุมกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบ ส่งผลให้โรงเรียนมีการประกาศมาตรฐานการศึกษา และเป้าหมายความสำเร็จ การดำเนินงานวิชาการมีความชัดเจน มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพ การจัดการการศึกษาครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น ภารกิจ เป้าหมายความสำเร็จที่กำหนด องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพมาตรฐาน โรงเรียนมีผู้บริหารที่มีศักยภาพ วิสัยทัศน์ด้านการศึกษาที่กว้างไกล โดยทุกภาคส่วนร่วมออกแบบระบบบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการการศึกษา สู่มาตรฐานที่สถานศึกษากำหนดไว้ มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การนิเทศกำกับติดตาม เพื่อการปรับปรุง พัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาได้เผยแพร่กระบวนการการบริหารจัดการคุณภาพ ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้
องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐาน การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการตามระบบการประเมินภายในสถานศึกษาโดยมีการแต่งตั้ง คณะกรรมการสถานศึกษาดำเนินงานอย่างชัดเจน กำหนดผู้รับผิดชอบแต่ละมาตรฐาน กำหนดปฏิทินการประเมินคุณภาพภายใน มีการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ โดยมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง มีการรายงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในแต่ละมาตรฐาน เพื่อรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ เขียนรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา รวมทั้งนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการของสถานศึกษา พิจารณาให้ความเห็นชอบ นำผลประเมินมาพัฒนาและปรับปรุง มาจัดการสถานศึกษาให้มีคุณภาพ รวมทั้งเผยแพร่ผลการประเมินให้ผู้เกี่ยวข้องทราบโดยสม่ำเสมอ
องค์ประกอบที่ สี่ ภาคความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนบ้านโพนทา มีผลประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม และรายงานมาตรฐานทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพระดับดีเลิศ ย้อนหลัง สาม ปี เป็นผู้นำนวัตกรรม หรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานการจัดการคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การยกระดับคุณภาพผู้เรียนด้วย Best Practice งานมหกรรมวิชาการเปิดบ้านสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา เครือข่ายโรงเรียนท่าตูมหนึ่ง ได้รับรางวัลประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข
องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียนบ้านโพนทา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ โดยการสร้างทีมงานคุณภาพที่สามารถบริหารจัดการกระตุ้นหนุนเสริม ให้บุคลากร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ในการบริหารจัดการคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา จากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือ และสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเน้นของสถานศึกษา คือ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐาน พัฒนาบุคลากรสู่มืออาชีพ มีทักษะการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และได้รับรางวัลดังนี้
ได้รับเกียรติบัตรเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ได้รับรางวัล คิว Info ระดับชมเชย ขนาดเล็กปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
และในปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับแพลตินัม ได้รับเกียรติบัตร Best Practice ในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้รับรางวัลเสมาปปส ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผลงานผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมปปส และรางวัลระดับเหรียญทองประเภทผู้บริหารสถานศึกษา กิจกรรมการประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ
ผลงานนักเรียน คะแนนสอบ อาร์ ที เอ็น ที หนึ่งร้อย คะแนน และผลการสอบ โอเน็ต สาม วิชา สูงกว่าระดับประเทศ และได้รับรางวัลการประกวดศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด